สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับ สูตรนี้ก็เข้า 3 ตัวอีกแล้วนะครับ สูตร 192 นะใครนำสูตรนี้ไปจับนี่ก็ยินดีด้วยนะครับเสียดายในชุดสรุปผมไม่ได้จับไปให้นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับ มันก็จะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้จะมาดูในสูตร 3 ตัวทั้ง 3 สูตรเลยนะครับ ว่าในงวดนี้จะได้เลขไหนนะครับเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะมาดูในสูตรแรกกันนะฮะก็จะเป็นในสูตรนะครับเนาะ สูตร 8 284 นะฮะสูตร 284 สูตรนี้นะฮะ ก็ยังมีใน 5 เนาะ5 ก็ยังมาในหลักร้อยอยู่นะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน 2532 นะพศเกิดผมเลยเนี่ย2532 นะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรนี้นะฮะล่าสุดจะได้เลขไหนนะครับก็เอาสูตรก็คือเอาผลของในงวดที่แล้วมานะครับก็จะเป็นในที่ใน3 6 2 5 3 2 2 6 3 6 4 3 6 3 6 2นี่ลงแล้ว3 6 2 5 3 2 3 6 2 5 3 2นะครับเนาะอ่ะเรามาหาในที่ในหลักร้อยกันก่อนเลยนะครับสำหรับในหลักร้อยนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่3แล้วก็หลักหมื่นคูณ2กับ5แล้วก็หลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่9 3 3เป็น9นะครับ6 2เป็น12 6 5 30นะฮะ2 9เป็น18จะบวกกันนะครับ2บวกกับ8เป็น0เหลือ9ตัวเดียวแขนนะฮะก็9สูตรบอกเพิ่มแต้มไป ส่วนในหลัก10นะฮะก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่3หลักพันคูณ3กับ5นะครับหลักร้อยคูณ2 3 3เป็น9นะครับ2 3 2เป็น6 2 5เป็น10นะครับแล้วก็5 2เป็น10 9บวกกันกับ6เป็น15นะครับสูตรบอกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น6ในหลักหน่วยนะครับนำในหลักหมื่นนะครับแล้วก็หลักพันหลักร้อย หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่6นะครับ6 6นะครับ6คูณ6 6 6เป็น6 6เป็น36นะฮะ5 2เป็น10 5 2เป็น10 6 2เป็น12นะครับจับบวกกันก็จะเป็นในที่ใน8นะครับสูตรบวกลดแต้ม สูตรนี้นะครับล่าสุดหลักร้อยก็จะไปที่ใน9กับ0 5 6อีกแล้วเนาะในหลัก10หลักหน่วยเป็น7แล้วก็8นะครับ สำหรับในสูตรแรกนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่2นะครับสูตรที่เข้า3ตัวนี่งวดที่แล้วก็ตัดเข้าเนาะตัดเข้า85นะสูตรนี้งวดก่อนมันตัดเข้านี่หลายงวดแล้วเนาะสูตร192นะครับตัดเข้ามา4งวดเนาะ ล่าสุดเนี่ยก็ไปเข้า3ตัวเลยนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน2 2 5 3 2นี่แหละนะ ช่วงนี้กำลังฮอตเลยนะตัดเข้าบ่อยนะครับเนาะก็มา3ตัวนะครับเนาะมาดูในล่าสุดนะสำหรับในสูตรนี้192นะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ใน3ก็ขอให้มันเข้าอีกแล้วกันเนาะในงวดนี้นะครับนี่แหละนะครับ3ตัวก็ลองซื้อติดไว้นะครับน้อยๆนะพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับเนาะเผื่อมันฟุกเข้านะฮะโอกาสเข้าก็มีน้อยเนาะ เสียดายนะครับสรุปให้ไม่มีเด่น2เด่น3นะครับมาหาในหลักร้อยนะครับเราก็จะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่3หลักพันคูณ4นะครับหลัก10คูณด้วยเลขคงที่2 6 3นะครับ6 2 6 3เป็น18 4 2เป็น8นะครับแล้วก็3 2เป็น6 8บวกกับ8เป็น16 6บวก6เป็น12เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น3ส่วนในที่ในหลัก10นะครับเราจะนำเนาะในที่ในหลักแสนคูณ2หมื่นคูณ2พันคูณ5หลักร้อยคูณ3กับ5แล้วก็หลัก10คูณด้วย2 3 2เป็น6นะฮะ6 2เป็น12 2 5เป็น10 3 5เป็น15 5 5เป็น25นะครับ3 2เป็น6 5บวก5เป็น10นะฮะ6บวกกับ2เป็น8 8บวกกับ6เป็น14ลดแต้มไปก็จะเป็น3เนาะส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักแสน นะฮะหลัก ร้อยหลัก10 5กับ8หลักหน่วย8นะครับ9 3เป็น27นะฮะ5 5เป็น25 3 5เป็น15นะฮะ3 8 3เป็น24นะฮะ8 2เป็น16 5บวก5เป็น14บวกกับ6เป็น0นะครับตรงนี้ก็จะเป็น7เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น8นะครับ นะฮะแล้วก็หลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะฮะล่าสุดสูตรนี้นะครับหลักร้อยเป็น2กับ3 3กับ4ในหลัก10นะฮะแล้วก็หลักหน่วยเป็น7กับ8นี่จับ3ตัวให้เลยนะครับสำหรับในล่าสุดสูตรนี้นะครับแคปหน้าจอกันไปนะครับก็เป็นที่ใน2 3 7 2 3 8 2 4 7 2 4 8 3 3 7 3 3 8 3 4 7แล้วก็3 4 8นะครับ ก็อย่าลืมนำไปตัดซื้อ2ตัวด้วยเด้อนะครับ2 4 2 3หรือ2 7หรือ3 3 3 4หรือ3 8 2 8เนี่ย นะก็ขอให้โชคดีอีกแล้วกันนะสำหรับในสูตรนี้ แคปนะฮะใครแคปก็แคปใครจดก็จดต่อไปเป็นสูตรนะครับ สูตร52นะสูตรนี้มันไม่เข้ามันก็ เลขเด่นมาไม่เลขเด่นก็ไม่มาเนาะ6 7 8หลักร้อยหลักสิบหลักร้อยหลักสิบมันก็ยังมาอยู่เนาะลองดูอีกสัก2งวดแล้วกันเนาะสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตรไหนนะฮะสูตร52นะสูตรนี้สูตร52นะครับก็ ใช้มาก่อน2สูตรเมื่อกี้นะครับผลที่ออกนะฮะก็จะเป็นในที่ 2532นะครับ2ก็ยังมาในหลักหน่วยอยู่เนาะนะฮะส่วนในล่าสุดสูตรนี้นะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมาเนาะก็จะเป็นนะครับไปที่ใน3 3 6 2 5 3 2นะฮะใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเดี๋ยวไปหาสูตรมาให้เนาะ นะครับสูตร3ตัวก็เอาสูตรเดิมไปก่อนนะช่วงนี้นะครับมันก็ยังพอตัด2ตัวได้อยู่นะครับเนาะส่วนในที่ในหลักร้อยนะครับเราจะนำในหลัก พันคูณ9นะครับหลักร้อยคูณ8หลัก10คูณ8 3หลักนะฮะ92เป็น18 85เป็น40นะฮะ38เป็น24เนาะแล้วก็8บวกกันกับ4เป็น12นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น3หลักร้อย2กับ3นะครับส่วนในหลัก10นะฮะเราจะนำในหลักแสน หลักหมื่นนะครับคูณ2แล้วก็หลักพันคูณ2กับ3เนาะหลักร้อยคูณ7หลัก10คูณ5นะครับ35เป็น15 6 2เป็น12 6 2เป็น12 2 2เป็น4 2 3เป็น6 5 7 5 35นะครับ35เป็น15โอเคนะบวกกันง่ายๆก่อนเลย5บวก5เป็น10 4บวกกับ6เป็น0 5บวกกันกับ2เป็น7 7บวกกับ2ได้9ส่วนบอกลดแต้มเนาะนะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในหลักแสนนะครับ หลักร้อย2กับ5หลัก15แล้วก็หลักหน่วย5แล้วก็ดึงลงมาด้วย2 93เป็น27นะครับ25เป็น15 5เป็น25 35เป็น15 25เป็น10 2ดึงลงมานะครับ5บวก5เป็น10 7บวกกับ2เป็น9นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปเป็น0ล่าสุดนะฮะสูตรนี้นะฮะจะตัดเข้าไหมนะครับเนาะก็จะเป็นในที่ใน2กับ3ในหลักร้อยนะครับ8กับ9ในหลัก10นะแล้วก็หน่วยก็เป็นในที่ใน9กับ0และนี่ก็จะเป็นในสูตรสุดท้ายนะฮะก็ลองนำไปจับแล้วกันนะหรือถ้าจับไม่เป็นอะไรยังไงนี่ก็รอในชุดสรุปนะฮะในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนสูตรไหนได้เลขไหนนะครับถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมานี่ก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองก็ขอให้โชคดีถูก3ตัวแตก3ตัวกันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดนะครับเนาะในวันที่14นะฮะ12ยินดีด้วยเนาะใครนำสูตรนี้ไปจับบ้างนะครับเนาะ ใครนำสูตรนี้ไปจับก็ ยินดีด้วยนะฮะเนาะนั่นแหละตัดเข้ามาหลายงวดแล้วสูตรนี้นะครับก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ